นี่เลยครับ ผมได้มาแล้วนะครับ เหรียญเสมา 8 รอบ หลวงปู่กลม วัดโพธิ์ชัย จังหวัดนครพนมนะครับ แม่ซีลเดิมๆครับ จัดสร้างไม่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้จะเป็นอย่างไร แล้วก็ผมจะโชคดีได้รายการไหนบ้างครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะครับ เป็นรายการลุ้นนะครับ จำนวนการสร้างแค่ 168 ลังเท่านั้นนะ ผมได้มา 10 ลุ้นนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูนะครับว่าความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้จะเป็นอย่างไรนะ นี่ครับ ซีลเดิมๆเลยนะ นี่ แหม นี่ครับ รุ่นแรกเลย แม่ อุ้ย น้ำเงิน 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 โอ้โห มารายการแรกเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห ชุดลุ้น รายการที่ 60 นะครับ เนื้อชุบบูโรเนียมองค์ทองขอบทองนะ จำนวนการสร้าง 168 เหรียญเท่านั้นนะ โอ้โห นี่ แม่ สวยครับ นี่ครับ โอ้ แกะได้สวยมากเลยนะ แม่ สงสัยจะพลาดเอามาน้อยแล้วนะงานนี้ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นเสมาวาระด้วยนะ หลวงปู่กลมวัดโพธิ์ชัยนะครับ เนี่ยฮะ นี่ ดู อุ้ย สร้างน้อยมากเลยอ่ะ นี่ครับ โอ้ ผมได้หมายเลขอะไร เบอร์ 10 นะครับ แม่ นี่ฮะ หมายเลข 10 นะ โอ้โห นี่ครับ เขาเขียนว่าที่ระลึกฉลองอายุครบ 8 รอบนะครับ หลวงปู่กลม นี่ครับ อภิสาโร วัดโพธิ์ชัย จังหวัดนครพนมนะ ด้านหลังก็เป็นอักขระยันต์ครับ เป็นยันต์ 5 นะนี่นะ นี่ แม่ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ สวยจี๊ดจ๊าดมากเลยนะ นี่ครับ ดูใกล้ๆนะ นี่จะเป็นเนื้อชุบบูโรเนียมนะครับ แม่ รายการแรกก็มาจี๊ดจ๊าดเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวมาต่อรายการที่ 2 กันนะครับ แหม สงสัยจะมันน้อยไปหน่อยแล้ว <laughs> อ่ะ นี่ครับ นี่ ดูที่ผมจะได้เงินกับเขาหรือเปล่านะ อุ๊ย รายการอะไร รายการอะไร รายการที่ 122 เนื้อทองแดงผิว โอ้โห แม่ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อะไรเนี่ย โอ้โห นี่ครับ เนื้อ ชุดลุ้นรายการที่ 122 นะ เนื้อทองแดงผิวลงหลังแบบด้วย อุดมวลสารหน้ากากทองฝาบาท โอ้โห แม่มา rare item อีกแล้ว โอ้โห นี่ เดี๋ยวดูข้างหลังก่อนนะ นี่ครับ เป็นตะกรุดทองนะ มีพลอยด้วย โอ้โห มวลสารเกสงเกษาเต็มเลยนะ แม่ รายการนี้ท่วมนะ ดูข้างหน้าที่เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้โห เป็นทองฝาบาทด้วย โอ้ยหมายเลข168ด้วย เอาแล้ว <laughs> แม่ได้มา10ลุ้นคุ้มเลยนะรุ่นที่2นี่ก็นี่ครับ แม่ทำแบบปู่ทิมเลยนะ นี่ครับ นี่ครับ หน้ากากทองฝาบาทหมายเลข168ด้วยนะ โอ้สร้าง168เหรียญนะ ผมได้หมายเลข168พกลกซิ่วนะครับรวยทางเดียวโอ้โหนี่ครับ แม่เป็นเลขทะเบียนรถนี่ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เป็นล้านนะครับ168เนี่ยเป็นเลขมงคลครับ นี่ครับ โอ้โหได้เลขฮกลกซิ่วด้วยนะ แม่ เป็นเรื่องนะครับ นี่ เนื้อทองแดงผิวลุงหลังแบบนะอุดมวลสารสร้าง168เหรียญ ผมได้หมายเลข168นะครับโอ้โห ท่วมไป2รายการแล้วนะ แม่ มาลุ้นที่3กันนะแหมสนุกจริงๆนะ ใน168นี่สนุกเลยผม <laughs> นี่ เสียงหัวเราะจะใสหน่อยนะ ท่วมนะท่วมนะนี่เอาลุ้นกันต่อนะ ใส่จะเอามาน้อยไปแล้ว10ลุ้น <laughs> เดี๋ยว อะไรอะไรอะไร มา ดูที่อะไร ปึ๊บ อะไร โอ้โหนี่ครับ แม่ เนื้อมหาชนวน อะไรเนี่ย มันม่วงตอก8รอบนะครับเขาบอกตอกพิเศษกรรมการถ้าลงท้ายด้วย189จะลงยาจีวร โอ้ไม่ได้ลงนะนี้แน่นี่ครับ ตอก8โอ้หลวงปู่8รอบตอกโค้ด8นะครับ8รอบนะนี่ แม่นี่ครับ แกะได้สวยงามนะนี่รุ่นนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนี่ก็ท่านอาจารย์บิ๊กบางใหญ่เป็นคนแกะนะโอ้โหนี่ หมายเลขอะไร หมายเลข110นะครับ นี่ฮะ โอ้โหนี่ครับมีโค้ชชอช้างนะก็คือชนวนนะ แม่นี่ครับ ตอกพิเศษกรรมการนะนี่ครับเป็นตอกกรรมการนะ อ๋อถ้า1689จะลงยาจีวรอันนี้ไม่ได้ลงนะครับ โอ้โหจี๊ดจ๊าดมากเลย แม่เปิดสนุกซะแล้ว แม่มาน้อยไปซะแล้วเดี๋ยวดูที่ผมจะได้เนื้อเงินไหม <laughs> ท่วมไปแล้วนะหมายเลข168นะ ท่านใดสนใจรายการไหนก็ทักทายกันมานะครับ10ลุ้นก็เสี่ยวได้นะนี่ อะไร อะไรช่วยกันลุ้นนะ รายการที่ 96 เนื้อทองแดงลมดำหน้ากาก ทองหน้ากากชุบทองนะ สร้าง 168 เหรียญเท่านั้นนะโอ้โหสร้างโอ้โห แม่สวยอีกแล้วนะ โอ้โหนี่ครับ8 รอบหลวงปู่กลมนะ นี่ครับ โอ้โหทองแดงลมดำนะเนี่ยหน้ากากชุบทองซุ้มนะเป็นโอ้โหผมนี่คุ้มมากเลยนะ นี่ครับโอ้โหนี่ฮะ นี่ครับเป็นสันนะฮะเห็นไหมฮะเป็นหน้ากากซุ้มแล้วก็หน้ากากองค์พระนะครับ นี่ครับสร้าง168เหรียญดูผมได้หมายเลขอะไร หมายเลข53นะนี่ครับโค้ดทอคอนะ นี่โค้ดทอคอนะ นี่ โอ้โหนี่ครับ แม่จัดสร้างได้สวยงามมากเลยนะครับรุ่นนี้ โอ้คนที่พลาดนี่คือผมเองนะเอาน้อยไปหน่อย <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับ ลุยกันต่อนะ แหม หลวงปู่กลมวัดโพชัยนะนครพนมนะครับ แม่ดูที่ผมจะได้เงินจากเขาบ้างหรือเปล่านะ อะไรอะไร รายการที่105เนื้อทองแดงมันปู ต่อโค้ดลงยาจีวรสร้าง168เหรียญนะ แม่นี่ครับ นี่ครับน่าจะเป็นตัวล่างๆเลยนะโอ้โหนี่เป็นไงฮะ8 รอบสวยงามมากนะ หมายเลข130นะโอ้โหโค้ดนี่เพียบนะ นี่ครับมีโค้ดช้าง นี่ครับ โค้ดรวยอีกโอ้โห โค้ดทองอีก นี่ครับ โคตรโค้ดเขาเรียกว่าต่อโคตรโค้ดโคตรจริงๆก็เพียบเลย แม่ โอ้โห6-7 ตัวนะ ไปกันต่อนะ สนุกซะแล้ว ได้168ไปลมดีเลยผม ถ้าได้เงินจะลมดีกันนี้อีก แหมมีขาวๆบ้างแซ่ อุ้ยนี่ไงแล้วขาวๆมัน แม่อย่าอ่านปากกานะ รายการที่40เนื้ออัดแหม่ ปากเขาโล่งจริงอันปากกาได้อันปากกาจริง อุ้ยหน้ากากนวะ นี่ครับรายการที่40เนื้ออันปาก้าหน้ากากนวะขอบนวะด้วยลงยาขอบขาวซุ้มน้ำเงินจัดสร้าง168เหรียญนะ แม่นี่ครับ นี่ครับโค้ดรออ่างอันปาก้าหมายเลขอะไรเอ่ย35หรือ15เนาะ น่าจะ35นะ นี่ครับมีโค้ดนี่ฮะโอ้โหโค้ดเพียบเลย ฟาบโอ้โหนี่ครับ แม่นี่ครับเป็นรายการสองชั้นนะก็คือประกบสองประกบนะก็คือเป็นซุ้มนะครับซุ้มเป็นนวะแล้วก็ลงยาขาวไปแล้วก็หน้ากากนวะนะแล้วก็พื้นจะเป็นอันปาก้านะครับนี่ฮะ โอ้โหสวยนะ แม่8 รอบหลวงปู่กลมนะครับ หายแล้วสร้างน้อยด้วยนะ สร้างน้อย ปัญหาคือผมเอามาน้อยด้วยสิ <laughs> โอ้ไปต่อนะ แม่นี่ครับ โอ้โห มี10ลุ้นเอง แวบๆอะไรแวบๆเอา ขาวเลยที่ รายการที่131นะแม่เนื้อทองแดงเถื่อนนะ จำนวนการสร้างก็160อุ้ยโอ้โหได้ฝังพลอยอีก แม่หลังนี้สนุกอีกแล้วท่วมอีกแล้วผม นี่ครับเนื้อทองแดงเถื่อนฝังพลอยนพเก้านะจัดสร้าง168เหรียญนะโอ้โห นี่ครับหมายเลขโอ้โหเลขมงคลด้วยนะ65นะครับ นี่ฮะถ้าท่านใดเลขมงคลนี่จะรู้เลยนะเลข65เป็นเลขที่ดีมากนะทะเบียนรถนี่ค่อนข้างแพงเลยนะครับนี่ฮะ น้องๆ168เลยนะครับ โค้ดนะครับทอดอนะนี่ครับ นี่โค้ดนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ แม่นี่ครับ ฝังพลอยนพเก้านี่ผมได้งานแรๆหลายองค์เลยนะ แม่ถ้าที่เหลือนี่ก็เป็นถ้าเป็นเงินด้วยนี่จะ โอ้ได้งานแรเยอะมากเลยนะเหลือกี่ลุ้นเนี่ย แม่เดี๋ยวลุ้นอีก3ลุ้นนะ โอ้โหนี่ครับ แม่ สร้างมาน้อยนะ อะไรอะไร อะไร อุ้ย อะไร อะไร เนี่ยเงินจะมีบ้างไหมเนี่ย รายการที่86เนื้อทองเหลืองลงยาแดงขอบน้ำเงินซุ้มเขียวลงยาจีวรจัดสร้าง168เหรียญเท่านั้นนะครับ นี่ครับโค้ดททนะ นี่ครับหมายเลข51นะ นี่ครับโอ้โหโค้ด แม่ทำแบบหลวงปู่ทิมเลยนะ โอ้โหเป็นลงยาราชาวดีนะ นี่ครับ พื้นแดงขอบน้ำเงินซุ้มเขียวนะลงยาจีวรเหลืองนะ แม่เป็นลงยาขุดด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห นี่ครับ แม่ สวยจี๊ดจ๊าดเลยนะโอ้ต้องบอกว่าสวยทุกเหรียญเลยนะ นี่ครับเสมา8รอบหลวงปู่กลมนะ มาเหลืออีก กี่ลุ้น2ลุ้นสุดท้ายนะ ดูที่ผมจะโชคดีบ้างหรือเปล่านะ โอ้โห10ลุ้นนี่ก็ได้เทพเลย ได้งานแลเพียบนะ อะไรอะไรรายการที่49นะจุ๊บ 2K นะ จุ๊บ 2K องค์ทองโอ้โหสวยอีกแล้ว แม่ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับโอ้โหสวยอะ นี่เลย หมายเลข101นะ นี่ครับได้หมายเลขสวยเลยนะ101นะนี่ครับเกาะโค้ด 2K นะ แม่นี่ครับโอ้สลับสวยมากเลยนะลงยาซุ้มน้ำเงินนะลงยาขอบน้ำเงินนะครับซุ้มแดงนะ โอ้โหสร้าง168เหรียญเท่านั้นนะ แม่ต้องบอกว่าสวยงามมากเลยนะสำหรับ หลวงปู่กลมเสมา8รอบนะครับจังหวัดนครพนมนะแหมรู้สึกหายพลาดไม่ได้เลยนะ แหมเอามาน้อยจริงๆนะผมมี10รายการเท่านั้นนะ เพราะว่าองค์นี้จะเป็นเนื้อเงินหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันเลย ไม่โดนแล้วมั้งเนี่ย รายการที่123เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับ ตอกพิเศษกรรมการโค้ดตอกสารา2จุด โอ้โหนี่ครับเป็นเนื้อทองแดงนะ นี่ครับ นี่ขนาดทองแดงนะ มันแปรบเลยนะ เลขอะไรเลขอะไร เลข58นะครับนี่ครับ คอดอนะพิเศษนะ แม่ต้องบอกว่ารุ่นนี้สวยงามมากนะผมได้มาแค่10ลุ้นนะ นี่ครับก็ได้ rare item มาหน่อยเหมือนกันนะ นี่ครับ ท่านใดสนใจรายการไหนก็ ทักทายกันมานะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวมาพบกับเต้ยชนินทร์ได้ใหม่ใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับผม